ผ่านมาประมาณ 8 เดือนแล้วนะครับ ที่ผมติดโซลาร์เซลล์ที่ลังโจรบ้านใหม่ของผมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการ service maintenance ดูแลอะไรมากมาย ซึ่งผมมีคอนเทนต์หนึ่งผมอยากจะทำมาก แต่ว่าไม่เคยทำเลยที่บ้านหลังเก่านะครับ เนื่องจากว่าหลังคาบ้านน่ะมันขึ้นยากมากนะครับ ผมก็เลยแบบรู้แผนแล้วว่าบ้านใหม่เราควรต้องทำหลังคาแบบไหน บ้านใหม่เราควรจะต้องทำแปลนแบบไหนนะครับ แล้วหลาย ๆ คนถ้าได้ดูที่ผมทำคลิปไปอ่ะจะรู้ว่าผมอ่ะทำหนึ่งขั้นมีบันไดขึ้นมา มีก๊อกน้ำ มีราง walkway นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ maintenance service ในส่วนของตัวโซล่าเซลล์วันนี้ผมก็เลยจะมาลองทำคลิปล้างโซล่าเซลล์ด้วยตัวคุณเองครับ ก็นี่นะครับเราขึ้นมาบนหลังคาเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าสมมติเราลองดูเนี่ยวันที่ผมมาถ่ายมันเป็นเดือนกุมภาใช่ไหมครับ ช่วงนี้ฝุ่น PM เยอะมาก เยอะไหมฝุ่น PM
เยอะมากเลยโอ้โหแสบคอ
ใช้คำว่าแสบคอกันแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วอ่ะอยู่ดีๆเหมือนฝนจะตก
ใช่ครับ
แต่ฝนมันไม่ตก
ใจสลายเลยอะวันนั้นอะ
ใจสลายจริงแล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะไหนๆมันไม่ตกพี่เลยอยากขึ้นมาทำคอนเทนต์สักนิดนึงเป็นการล้างแผงถ้าลองดูโอ้โห
โอ้โหฝุ่นแบบเกาะเต็มไปหมดเลยครับ
จริงคือฝุ่นมันจะเกาะฝุ่นมันจะเยอะมากแล้วถามว่าถ้าเกิดมีฝุ่นเกาะอย่างเงี้ยเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์มันก็จะผลิตไฟได้น้อยลงอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่อย่างโดยส่วนตัวเนี่ยที่พี่ติดอ่ะ10 กิโลวัตต์พี่จะใส่แผงไปประมาณ14 กิโลวัตต์เพื่อป้องกันให้มันแบบมีเหตุการณ์ worst case อย่างเงี้ยคือฝุ่นมันเยอะใช่ไหมเราติดแผงเยอะๆพอมัน drop ลงมาปุ๊บประสิทธิภาพมันก็ยังได้10 กิโลวัตต์อยู่แต่ก็จะใช้ตังค์เปลืองหน่อย <laughs> โอเคก็วันนี้จริงๆอุปกรณ์ล้างแผงไม่มีอะไรเยอะเลยไม้ถูพื้น
ไม่ถูพื้นเลยพี่
ไม้ถูพื้นง่ายๆเลยแล้วก็สายยางส่วนน้ำยาจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับวันนี้เรามีอุปกรณ์แล้วคือผมไปขโมยของในออฟฟิศ
อันนี้มันอันที่ใช้กันทุกวันนี่
ใช่อันที่ใช้กันในออฟฟิศนี่แหละขี้เกียจหาซื้อใหม่เนาะแล้วก็อันนี้อยากจะลองเหมือนกันอันนี้พี่ไม่เคยลองเหมือนกันไปลองเจอใน Shopee Lazada มาเป็นน้ำยาล้างแผงโซลาร์เซลล์ได้ใช้หรือเปล่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนเพราะว่าดูคราบดิเอาจริงๆแค่น้ำฉีดก็น่าจะดีขึ้นแล้วปะนี่สายยางเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วดูบ้านผมครับพร้อมไหม ไม่ต้องลากสายยางจากข้างล่างนะครับเรามีสายยางหนึ่งอันแล้วก็จุ๊บ เรียบร้อยไว้เดี๋ยวพี่จะไปซื้อไอโลม้วนเห็นในตรงระเบียงออฟฟิศป่ะที่พี่มีโลดึงสายยางอ่ะ
อ่าเห็นครับผม
เดี๋ยวพี่จะติดไว้ตรงนี้ซึ่งจริงๆพี่มีโปรเจกต์อันนึงด้วยคือพี่จะทำสปริงเกอร์
สปริงเกอร์เลยนะพี่
คือแบบเอาเหมือนแบบไว้ฉีดล้างแผงเลยอ่ะ
โอ้
โอเคเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์กันครับ โอเคเริ่มแรกไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยครับคิดซะว่าเหมือนล้างรถอ่ะ โอ้โห สีต่างไหม
สีต่างเลยพี่โอ้โหย
อารมณ์เหมือนแบบเราจอดรถทิ้งไว้อ่ะแล้วแบบไม่มีน้ำเลยอ่ะ
โอ้ยสะอาดเลยอะฝั่งเนี้ย
เอาจริงๆพี่ว่าไม่ต้องถูเลยนะเนี่ยคือมันเป็นฝุ่น PM ฝุ่นอะไรต่างๆที่มันอยู่ในอากาศอ่ะ
น้ำยายังต้องใช้อยู่ไหมเนี่ย
พี่ว่าไม่ต้องใช้น้ำยาแล้วคือพี่มองว่าน้ำยาน่าจะใช้ไว้แบบพวกหน้าฝนที่มันมีฝนตกแล้วมันเจอแดดแล้วมันกลายเป็นแบบเขาเรียกอะไรคราบน้ำอ่ะโอเคงั้นพี่คิดว่าไม่น่ายากแล้วแหละการล้างแผงโซลาร์เซลล์ถ้า คุณทำบ้านแล้วคุณติดโซล่าเซลล์ในจุดที่คุณฉีดน้ำล้างได้อะไม่ต้องเสียค่า maintenance ครับล้างเองสบาย
ขอแค่ติดก๊อกไว้ข้างบน
จริงอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าถ้าสมมุติคุณทำให้อุปกรณ์มันสามารถล้างง่ายอ่ะคุณจะอยากล้างเพราะว่าอันนี้ผมแค่ขึ้นบันไดมาใช้เวลาไม่ถึง1นาทีแล้วถ้ามีสายยางกองไว้ข้างบนนะจบเลย เนี่ยผมฉีดล้างไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะฝุ่นออกหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะล้างจนหมดซีกนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูความแตกต่างซีกนี้กับซีกที่ยังไม่ได้ล้างครับว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองอัปเดตกำลังไฟกันด้วยว่ามันมีความแตกต่างกันไหม เรียบร้อยครับใช้เวลาประมาณ10นาทีไม่น่าเกิน15นาทีในการล้างแผงโซลาร์เซลล์ง่ายไหม
เดินฉีดแบบสบาย
นั่นดิคือแบบตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันจะต้องแบบเอาผ้ามาถูอะไรให้มันนี่มากแต่อย่างว่ามันอาจจะเป็นแบบปีแรกอยู่แผงมันยังใสแผงมันยังอะไรอยู่แต่ถ้าสมมติเป็นปีอื่นเงี้ยจริงๆพี่ว่ามันก็ไม่ได้ยากป่ะ
ผมก็ว่ามันก็ไม่ยากนะ
นั่นดิ
เอาผ้ามาถูๆอะไรเงี้ย
จริงๆเอาไอ้ถังถูพื้นมา
อ่า
แล้วก็ผสมน้ำยาไว้ในถังนะแล้วก็เหมือนถูบ้านอ่ะ
เหมือนถูบ้านเลย
เหมือนถูบ้านจริงๆความยากง่ายอ่ะขึ้นอยู่กับหลังคาที่บ้านมากกว่าว่าขึ้นได้หรือเปล่าถ้าขึ้นได้มีก๊อกน้ำมันง่ายแต่ผมเชื่อได้ว่าทุกคนที่ไม่กล้าล้างแผงกันเองก็คือกลัวเรื่องของ
ความสูง
ความสูงแล้วมันค่อนข้างอันตรายอย่างอันเนี้ยเรียกว่าไม่ไปยืนขอบเลยดีกว่าเราเน้นฉีดน้ำบ้านผมน้ำแรงอยู่แล้วก็ฉีดเอาก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูผลสรุปวันจันทร์หรือวันอังคารแล้วกันวันนี้ผมล้างวันศุกร์ผมเพิ่งนึกออกพรุ่งนี้ออฟฟิศหยุดวันจันทร์วันอังคารแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันว่าหลังจากล้างแผงกับไม่ได้ล้างแผงเนี่ยไฟมันเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคหลังจากล้างแผงเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอัตราการผลิตไฟกันว่ามันผลิตได้เยอะแค่ไหนนะครับโดยผมจะใช้ในชุดเซตของตัวที่มันเป็น10กิโลวัตต์ละกันตัว10กิโลวัตต์เนี่ยผมจะติดแผงเอาไว้ทั้งหมด 14,000 วัตต์นะครับจากอินเวอร์เตอร์ที่จะผลิตได้ทั้งหมด 10,000 วัตต์ด้วยกันตัวนี้ตอนก่อนล้างวันที่5เดือน2เป็นวันที่กราฟดูสวยก็คือแดดดีนะครับแดดดีทั้งวันเลยเนี่ยเขาจะผลิตได้ประมาณ 8.05 กิโลวัตต์ตอน 11 โมงตรงนะครับแล้วหลังจากล้างแผงผมล้างแผงวันที่ 10 นะครับนี่เอาเป็นผล test วันที่ 11 วันที่ 11 กราฟก็ดูดีในช่วงเช้านะครับแดดดีตอน 11 โมงเนี่ยผลิตได้ที่ 9.21 กิโลวัตต์ด้วยกันเท่ากับว่าผลิตได้เพิ่มขึ้นหลังจากล้างประมาณ 1.2 กิโลวัตต์อันนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะดังนั้นหมายความว่าฝุ่นที่กองอยู่บนแผงฝุ่นที่ทับอยู่บนแผงเนี่ยมีผลต่อการผลิตไฟจริงๆถ้าสมมุติคุณแบบติดโซล่าเซลล์แล้วแบบใช้งานไปนานๆเอาจริงๆช่วงที่น่าจะล้างแผงมากที่สุดนะครับเป็นช่วงประมาณต้นปีเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะเริ่มไม่มีฝนแล้วมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วฝุ่นมันจะเกาะแผงเยอะมากๆคุณก็ล้างสักกุมภามีนาอะไรประมาณนี้ก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนแผงมันจะได้แบบรับ UV ได้เต็มๆจะได้ผลิตไฟในช่วงเดือนเมษาได้แบบเต็มที่นะครับเอาเป็นว่าการล้างแผงถ้าคุณขึ้นหลังคาได้ ง่ายมากไม่มีวิธีการใด ๆ ที่แบบยุ่งยากซับซ้อนไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรให้ยุ่งยากก็ได้ ฉีดผ้าถูพื้นจบ หรือถ้าสมมติใครแบบว่าขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ลองติดต่อตัวแทนที่คุณติดตั้งโซล่าเซลล์มานะครับเขาน่าจะรับล้าง แต่ถ้าสมมติเกิดไม่รับติดต่อไปทาง Energy ดีๆก็ได้เขาก็รับล้างเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเจ้าที่ติดให้ผม แต่บ้านใหม่เงี้ยผมไม่ต้องง้อเขาแล้วขึ้นไปล้างเองได้แบบง่าย ๆเลยนะครับก็ประมาณนี้ช่วงนี้หน้าร้อนติดโซล่าเซลล์ประหยัดไฟขึ้นเยอะครับลองดูแล้วกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ